ไปอยู่ในกลุ่มไปกับบางนกบางนกชวนก็ไปอยู่สมุทรปราการไอ้สายบันเทิงเหมือนกันเนี่ยอาศัยเอาลูกเขา ไปไกลๆก็ไม่ไปเขาหรอกไปไกลก็ไป ไปไกลๆเราก็ไม่สะดวก
สวัสดีครับ กองนี้สุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา เมียสั่งให้เราซักผ้า หัวตาดำๆศรัทธาสลาย ความละอายไร้เรียงเป็นฉาก จาก ตรงนี้ยิ่งนานเหนียวกะละมังหยิบแฟบมาซักผ้าให้เมีย ห้ามความจนที่ฉันมีมา ก็มีเมียอยู่เรื่อยมาทีหลังวันแรงฉันแกร่งกล้าแต่เรื่องซักผ้าฉันต้องยอมมี ฝากตัวรับใช้เมีย บ้องหูถ้าไม่ทำตามเมีย อาจจะมีได้เสีย ถ้าเมียบอกให้เราทำ กองแรกผ่านไปกองสองกองสามค่อยๆผ่านไป กองสี่ขยี้แบบขาดใจ แล้วค่อยๆไปตากมัน อาจจะดูโชคร้าย แต่กลับกลายเป็นเรื่องโชคดี เพราะเรานั้นเป็นสามี สามีที่รักภรรยา ฝากตัวรับใช้เมีย บ้องหูถ้าไม่ทำตามเมีย อาจจะมีได้เสีย ถ้าเมียบอกให้เราทำ กองแรกผ่านไปกองสองกองสามค่อยๆผ่านไป กองสี่ขยี้แบบขาดใจ แล้วค่อยๆไปจากกัน คือครั้งหนึ่งที่ฉันไม่ค่อยภูมิใจ ที่ฉันเกิดเป็นมนุษย์ผัว ใจลอยล่องไปแสนไกล ยังไงยังไงฉันต้องยอมมี ยังไงยังไง
เห็นปะมันไวเกินไปปะ
ต้องยอมเมีย
อืม เอ้ยอื้อหือ เกือบ ดีนะ